สวัสดีค่ะวันนี้จะให้อิสกากินไส้อวขอดูหน่อยเกินกินไส้ออไส้ออจะไหนไหนไส้อัวไส้อัวไส้อัวเขากูบุนอทัพเปมโนุตุตโตจอจโซเซจิโซมเนฮักอคข้าหโมยเล็ทาซาแพ น่าจะเผ็ดหน้าเผ็ดยังไม่พูดน่าจะเผ็ดโอเคนนอืมน่าเผ็ดไม่พูดอืมน่าจะเผ็ดทานกินมาสเคยกินไหมไม่เคยครั้งแรกเขาอร่อยเฮ้ยทำเป็นมองอะไรหนึ่งสอ,อ,องาาอสาม เ็ดไหมไม่เผ็ดจริงเหรอเราต้องสับไปซเพิ่มเผ็ดนะเรากินแล้วตัวก๋วยกดเน็ตตัะอร่อยมากจริงอ่ะไม่เผ็ดจริงเหรอโคกอะโคกอะ

水飲まない方が良かった <laughs> 辛いよいいよ食べなくて、私食べるからえご飯食べるよ辛い